กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะหมดเดือนกันแล้วนะคะ ไวมากเลยเนาะวันนี้ก็มีพระมาก หลากหลายเลยนะคะ มาให้พี่ๆได้เลือกชมนะ ก็ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมกันอย่าลืมกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะทุกครั้งที่น้องลงคลิปพี่ๆจะได้ไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่น้องลงนะคะพี่ก็ อี พี วันนี้ อี พี วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ถ้าสนใจเช่าบูชาพระองค์ไหน แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ หรือสายด่วนสายตรงมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เอ้ย ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะคะพี่ๆ ทางร้านค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ก็สะดวกแบบไหนสามารถแจ้งน้องได้เลยนะคะ เน้นย้ำนะคะ รบกวนแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนเนาะพี่เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะคะไม่ไม่รอช้าเนาะพี่เนาะ เช้าเช้าแบบนี้นะคะก็ นี่เลยซูมกันให้เห็นชัดๆนะคะ องค์แรกนะคะ พี่เดี๋ยววันนี้มีมีดแล้วก็มีตะกรุดมาด้วยนะคะ พี่องค์แรกค่ะ องค์นี้มีตลับให้นะคะ มีรอยจานเป็นเอ่อเหรียญนเรศวรค่ะ ชนะศึกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พี่นี่มีตลับให้แบบนี้เลยเก่าเดิมนะคะ พี่นี่ เก่าเดิมเลยนะพี่นะ สวยเดิมมาพร้อมตลับเลยนะคะ เหรียญเป็นแบบนี้นะคะ มีรอยตอกรอยจานแบบนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญกลมนะคะ พี่นี่ที่ระลึกค่ะ สี่ร้อย ปี ยุทธหัตถีสุพรรณบุรีค่ะ นเรศวรชนะศึกค่ะ พี่แบ่งปันให้ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ องค์นี้ขอ สี่ร้อย บาทเนาะ เปิดหัวกันสวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้ค่ะตลับนี้ได้ไปยกตลับเลยนะคะ พี่นี่ได้ไปแบบนี้เลยนะ มีองค์เดียวนะคะ ก็นานๆเจอเนาะพี่เนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญกลมรอบเหรียญเขียนว่าเงิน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 รอบเหรียญเลยนะคะ เหรียญกลมหลวงพ่อเงินค่ะ วัดท้ายน้ำค่ะ สองห้าห้าสอง ค่ะ เป็นวัดเก่าหลวงพ่อเงินนะคะ พี่วัดท้ายน้ำอยู่จังหวัดพิจิตรเนาะ อำเภอโพธิ์ทะเลค่ะ รุ่นเหรียญเจ้าสัวเรียกทรัพย์ค่ะ พี่นี่เลย ได้ไปพร้อมตลับนะคะ มีเหรียญเดียวนะคะ มีเหรียญเดียว มีองค์เดียว มีตลับเดียวเนาะพี่เนาะ ก็เผื่อใครถูกตาต้องใจนะคะ ก็แอดไลน์มาหาน้องได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ รอ standby รับสายพี่ๆทุกๆวันนะ ก็ไปกันต่อ อ่ะ องค์นี้ลืมแจ้งราคา องค์นี้ขอหกร้อยนะพี่นะ ขอหกร้อยนะคะ น้องได้มาองค์เดียวนะ ได้มาองค์เดียวเนาะพี่เนาะ ไปกันต่อค่ะ พี่เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะ แบบนี้นะ สวยเดิมค่ะ เป็นเนื้อเนื้อทองเหลืองนะคะ พี่นี่ ด้านหลังค่ะพี่ ใบหูนะ ด้านขวามือน้องนะคะ อันนี้ หมุนให้ดูรอบๆองค์ค่ะ จมูกปากตาใบหูนะคะ พี่องค์นี้ค่ะ สวยเดิมค่ะ ใต้ก้นเป็นแบบนี้นะพี่นะ ใต้ก้นเป็นแบบนี้นะ จมูกปากตาค่ะพี่สวยจัดชัดเจนนะล่องลึกบอกเลยอุ้ยขอโทษค่ะ สามารถดูรายละเอียดขอรายละเอียดเพิ่มเติมน้องได้เลยนะพี่นะขอรายละเอียดเพิ่มเติมน้องได้เลย องค์นี้ค่ะเปิดกันที่หกร้อยค่ะพี่หกร้อยบาทแคปรูปภาพนะคะ อี พี นี้ อี พี วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมค่ะ อ่าไปกันต่อองค์ที่สี่นะคะพี่ นี่เลยเมื่อวานจัดโปรโมชั่นไปนะคะสามองค์ หนึ่งพัน บาทใครยังไม่ได้ดูสามารถดูคลิปย้อนหลังได้เนาะพี่เนาะองค์นี้ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินลอยองค์เช่นกันค่ะองค์นี้น่าจะพิมพ์ขี้ตาเนาะพี่เนาะนี่หยอดบล็อกบล็อกเป็นบล็อกหยอดแบบนี้นะเก่าโบราณถึงยุคแบบนี้เลยนะพี่นี่คราบเก่าๆเดิมๆเลยพี่ สวยเดิมค่ะพี่องค์นี้ขอหกร้อยบาทเช่นกันเนาะพี่เนาะ ขอหกร้อยบาทเช่นกันนะคะมีบริการส่งฟรีนะพี่นะ ไปกันต่อเลยนะคะพี่องค์ที่ห้าค่ะ เป็นจอบค่ะพี่จอบหลวงพ่อเงินนะคะมีจุดไข่ปลาจุดรอบจุดไข่ปลารอบเหรียญแล้วก็มีติ่งอยู่ในห่วงด้วยนะพี่นี่ เดิมๆเลยพี่องค์นี้สวยมากนะคะเพิ่งได้มานะพี่โอนะองค์นี้นะขอที่หกร้อยบาทเนาะพี่เนาะ หกร้อยบาทเช่นกันนะคะอ่าราคาแบ่งปันกันเลยพี่นานๆเจอนะนี่สวยเดิมค่ะ สวยเดิมเลยนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่หกค่ะพี่เจ้าสัวค่ะนี่ ห่วงแบบนี้นะพี่สวยเดิมเลยพี่สวยเดิมเลย อ่าองค์นี้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะซื้อง่ายกันอยู่แล้วนะพี่นะ พี่พี่บางท่านนะคะเพิ่งเข้ามากดติดตามกันฝากกดติดตามกดถูกใจกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่เพิ่งได้มาเลยพี่ เหรียญเจ้าสัวค่ะพี่เก่าเก็บเลยพี่องค์นี้ แบ่งปันให้ขอหกร้อยนะขอราคานิดนึงเนาะพี่เนาะขอราคานิดนึงนะคะไปกันต่อเลยเนาะพี่เนาะไปกันต่อเลยเป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงปู่หงค่ะพี่รุ่นเจริญพรนะเหรียญหลวงปู่หงรุ่นเจริญพรนะคะด้านหลังเป็น อ่าพระพิฆเนศค่ะ พระพิฆเนศสวนนะคะพี่อ่าสวยมากเลยพี่ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์สองห้าห้าสามค่ะพี่รุ่นเสาห้านะ ก็อันนี้เพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขค่ะพี่ด้านหน้าเป็นหลวงปู่หงด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะพี่นะ นี่เลยรอบขอบเหรียญนะคะใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาตามหาอยู่ ซี เอฟ ไปได้เลยนะพี่นะ เช่าบูชาไปไว้ได้เลยหรือเช่าบูชาไปให้ญาติให้พี่ให้น้องหรือให้ลูกให้หลานนะคะแจ้งน้องได้เลยนะพี่นะ ราคาเราคุยกันได้นะคะเหรียญนี้ขอหกร้อยบาทเช่นกันเนาะพี่นะขอหกร้อยบาทนะคะ องค์ที่เจ็ดค่ะเดี๋ยวไปกันต่อเรื่อยๆเลยพี่วันนี้มีมาหลากหลายมีตะกรุดมีมีดมาด้วยนะคะก็เพิ่งได้มาเลยนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะองค์ที่แปดนะคะพี่เป็น หลวงพ่อหน่ายค่ะห่วงเชื่อมแบบนี้นะหลวงพ่อนายห่วงเชื่อมค่ะเก่าโบราณเลยพี่เหรียญแบบนี้นะเดิมๆเลยนี่คราบดำๆดูการเก็บรักษานะสังคตินะคะพี่ท่านั่งนะคะจมูกปากตาซูมกันให้เห็นชัดๆนี่ อ่าดู บางคนขอมุมเสยนิดนึงน้องโบขอมุมเสยได้ค่ะพี่ด้านข้างค่ะขอบเหรียญค่ะพี่นี่ห่วงเป็นห่วงเชื่อมนะพี่นะเป็นห่วงเชื่อมขอห้าร้อยค่ะพี่องค์นี้ขอห้าร้อยค่ะ อี พี วันนี้นะคะอ่าเช้าเช้าแบบนี้ใครจะดูก่อนไปทำงานก็ได้เนาะพี่เนาะ ไปกันต่อค่ะ อี พี ที่เก้านะเอ้ยองค์ที่เก้านะคะหลวงปู่โตค่ะเป็นเหรียญ สวยค่ะพี่มีเหรียญเดียวนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะเป็นเนื้อกระไหร่เงินแบบนี้นะคะเนื้อกระไหร่เงินนะพี่นะ เหมือนหยดน้ำแล้วก็มีลายกระหนกรอบเหรียญเลยนะพี่นะเหรียญหยดน้ำนะคะองค์นี้ค่ะขอที่ ห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะ ส่งให้ฟรีนะคะก็ถ้าโอนเลยส่งให้ฟรีแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากยอดนะคะพี่องค์ต่อไปค่ะพี่หลวงพ่อทบค่ะหลวงพ่อทบนี่เดี๋ยววันนี้มีตะกรุดหลวงพ่อทบมาด้วยเนาะพี่เนาะก็มีตะกรุดหลวงพ่อทบมาด้วยเพื่อพี่ๆท่านใดนะคะเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาก็แอดไลน์มาหาน้องได้เลยฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะคะองค์นี้ค่ะพี่ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะเก่าเดิมเลยดู ไม่มีตลับมานะคะก็เสียดายอยู่เหมือนกันเนาะพี่เนาะนี่เลย หลวงพ่อทบค่ะปั๊มนูนหน้านูนแบบนี้นะพี่นะนี่ สวยจัดชัดเจนพี่ เนื้อหิ่งๆเลยนะ ขอห้าร้อยค่ะพี่เหรียญนี้ห้าร้อยบาทนะไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สิบเอ็ดค่ะเป็น ไม่ใช่เม็ดขนุนนะคะพี่เป็นเป็นแบนเป็นอารมณ์แบบโบราณเนื้อว่านอะไรแบบเนี้ยเป็นแบบเหมือนเนื้ออะไรไม่แน่ใจแต่ว่า เนื้อหามวลสารเขาแบบผสมพวก โหขรึงขลังมากเลยนะองค์นี้เนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่เลย องค์นี้ค่ะแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทเนาะ ห้าร้อยบาทเลยเนาะพี่เนาะอ่า ดู ซูมกันให้ดูชัดๆเนื้อ หิ่งหิ่งสวยๆ ไปกันต่อค่ะพี่เต่าค่ะคงกระพันนะคะมาเมตตามหานิยมค่ะพี่องค์นี้เลยนะน้องได้มาองค์เดียวนะคะก็มีคนขอดูแล้วก็ ซี เอฟ ไว้แต่ว่าพี่เขาไม่ได้รับแล้วนะคะพี่เขาไม่ได้รับแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ๆท่านใดนะคะสนใจเช่าบูชาแจ้งน้องได้เลยมีองค์เดียวนะคะเก่าเดิมค่ะพี่เก่าเดิมเลยนะพี่ ก็เขาไม่สะดวกเรื่องเงินนะคะก็เลยไม่ได้รับ องค์นี้ค่ะพี่แบ่งปันให้ที่แปดร้อยบาทนะคะน้องมีองค์เดียวค่ะพี่เมตตามหานิยมเต่าหลวงปู่หลิวค่ะเก่าเดิมแบบนี้เลยนะเต่าหลวงปู่หลิวค่ะพี่ได้มาองค์เดียวเลยนะคะก็เอามาแบ่งปันให้นะพี่นะเอามาแบ่งปันให้แปดร้อยบาทนะราคานี้บอกเลยสวยมากเลยพี่ค้าขายดีมากเมตตามหานิยมสู้คดีชนะด้วยนะน้องบอกเลยสามารถไปค้นหาข้อมูลได้เลยสิ่งที่น้องพูดมาคือเรื่องจริงนะไปกันต่อค่ะพี่สมเด็จองค์นี้ค่ะสวยมากเนื้อหาถึงยุคเลยพี่ พิมพ์แบบนี้นะพี่นะนี่ ด้านข้างค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เนื้อหาแบบนี้สวยๆเลยพี่ด้านหลังเป็นตรา วัดนะคะ ซึ่งออกจากวัดไหนน้องไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอหกร้อยค่ะพี่ หกร้อยแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะ อ่าไปกันต่อเลยนะคะพี่ เป็นสมเด็จปรกโพจ้า สมเด็จปรกโพค่ะ เนื้อหามวลสารอัดแน่นเม็ดแร่เม็ด ขาวๆเห็นไหมพี่นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะ อ่า สวยทะลุซุ้มแบบนี้ปรกโพสวยๆเลยนะพี่นะนี่ น้องซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะ อ่า องค์นี้ค่ะพี่ขอหกร้อยบาทเช่นกันนะ หกร้อยบาทแบ่งปันให้เลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ พี่ไปกันต่อเลยค่ะ เป็น พระแหวกม่านค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะ พี่องค์นี้เลี่ยมกรอบเก่าเดิมค่ะ เลี่ยมกรอบเก่าเดิมหลวงพ่อกวยนะคะ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาค่ะ เช่าบูชาได้เลยนะ เช่าบูชากับน้องได้เนาะ ชอบพระองค์ไหนนะคะ อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลย ไม่ต้องกลัวน้องนะคะพี่ อ่า มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หลวงพ่อกวยองค์นี้นะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่ อ่า องค์นี้ค่ะขอที่หกร้อยนะพี่นะหกร้อยบาทนะคะ อ่า วันนี้ก็สวยเดิมค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์นี้ค่ะ หลวงพ่อทบค่ะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อค่ะ อายุเก้าสิบ แปดปีเนาะพี่เนาะ องค์นี้มีตลับให้นะคะ วัดชนแดนวันนี้มีมาทั้งรูปหล่อ มีทั้งเหรียญแล้วก็มีตะกรุดมาให้เลยนะพี่นะ อ่า ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ เช่าบูชาหน้าฝรั่งนะคะ พี่องค์นี้ใต้ก้นมีโค้ดนะคะ เก้าสี่ ค่ะพี่ ใต้ก้นโค้ดสั้นๆเลย เก้าสี่ นะพี่นะ ดู เก้าสี่ นะคะ พี่องค์นี้ขอหกร้อยนะ องค์นี้ขอหกร้อยบาทเนาะพี่เนาะ หกร้อยบาทนะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตารูปร่างลักษณะแบบนี้ด้านหลังเป็นยันอักขระนะคะ นี่เลยลงรักเรียบร้อยนะพี่นะนี่ปิดตาลงรักเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างค่ะ นี่หมุนให้ดูรอบๆเลยพี่องค์นี้ไม่ทราบที่ขออภัยด้วยนะคะ ขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ขอห้าร้อยบาท ไปกันต่อเลยนะคะ พระปิดตาเช่นเดิมค่ะพี่อันนี้ก็ ลักษณะเหมือนหลวงพ่อแก้วนะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อคนละเนื้อนะคะเลี่ยมกรอบกันนะแบบนี้เนื้อหามวลสารสวยๆเลยนะพี่นะ ขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้ขอห้าร้อยนะ อี พี วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมค่ะพี่ ไปกันต่อค่ะ องค์ที่สิบเก้านะคะ หลวงปู่ <laughs> ปิดตาหลวงหลวงปู่โตะนะคะ นี่เลย ด้านหลังค่ะ เก่าเดิมแบบนี้เลยคราบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มีหูมีติ่งหูจมูกปากตานะคะ ดูได้เลยนะพี่นะ นี่ช้อนกันขึ้นมา อ่าองค์นี้ค่ะ ขอที่ห้าร้อยบาทเนาะพี่นะเคาะกันเลยเคาะกันเลย ไปกันต่อนะคะพี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะ แต่รูปร่างลักษณะแปลกตาแบบนี้นะพี่นะแปลกตามากเลย ใต้ก้นค่ะ นี่เลย หมุนให้ดูรอบๆองค์เลยนะพี่แปลกตาน้องไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ ได้มาองค์เดียวแล้วก็มีองค์เดียวนะคะ พี่องค์นี้ขอสี่ร้อยนะพี่เนาะสี่ร้อยบาทราคาคละคละกันไปค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่นี่เลยหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ พี่เหรียญเก่าเดิมแบบนี้เลยนะนี่มีสองหนึ่งอยู่ใต้ก้นด้วยนะ มีสองหนึ่งเลขสองหนึ่งนะคะอ่ะนี่พี่นี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นห่วงแบบนี้นะ ห่วงกวงนะพี่นะด้านหลังเป็นยันอักขระรอบเหรียญค่ะสองห้าสองหนึ่งค่ะ เก่าเดิมตามสภาพเหรียญเลยนะพี่นะเก่าเดิมตามสภาพเหรียญขอห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะขอห้าร้อยบาทเป็นตัวเลขกลมๆเลยไม่ต้องคิดมากเลยนะคะไปกันต่อค่ะพี่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้มีพระอยู่สี่ทิศนะคะพี่ใต้ก้นค่ะ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ พี่เป็นพระสี่ทิศหรือพรหมสี่ทิศน้องไม่แน่ใจนะคะ พี่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เนาะขอห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทเนาะพี่น้ององค์นี้อ่าไปกันต่อค่ะ พี่พระหล่อโบราณค่ะ โบราณค่ะมีพระหน้าตักสององค์แบบนี้นะคะ ด้านหลังมีเรียบๆค่ะ องค์นี้ขอที่สามร้อยค่ะ พี่สามร้อยบาทแบ่งปันให้เลยสามร้อยองค์สุดท้ายค่ะ พี่ก็เป็นพระพุทธชินราชสองหน้านะคะ นี่เลยเลี่ยมกรอบห้อยล้อหน้ารถได้เลยนะพี่ พระพุทธรูปองค์อ่าองค์จริงอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ องค์นี้ค่ะขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปกันที่นี่เลยตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ นี่เลย หลวงพ่อทบค่ะ วัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่นะ เป็นตะกรุดแบบนี้นะคะ แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ตะกรุดค่ะขอห้าร้อยบาทค่ะ เก่าเดิมกับเก่าเดิมนี่มีเชือกพี่ เชือกตะกรุดพุทธคุณชัดเจนนะพี่นะนี่ อ่า แบ่งปันให้เลย มีดค่ะ มีดค่ะพี่ มีดอันนี้นะ ได้มาจากบ้านคนแก่นะคะ ก็เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ นี่ลงยันอักขระเรียบร้อยนะคะ ที่เหรียญเก่าเดิม <laughs> ที่มีดนะคะ เก่าเดิมนะคะ อันนี้ แบ่งปันให้ที่เก้าร้อยค่ะ พี่มีดใบอันนี้ขอเก้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะเก้าร้อยบาทเนาะมีอันเดียวนะคะ ขอราคานิดนึงสวยเดิมค่ะ นี่เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งน้องได้ค่ะพี่ อ่า สำหรับวันนี้นะคะก็มีมาเพียงเท่านี้พี่ๆท่านใดชอบพระองค์ไหนแจ้งชื่อน้องได้เอ้ยแจ้งแจ้งหมายเลขพระน้องได้เลยเนาะพี่เนาะก็สำหรับวันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมพระของน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ มาเร็วเคมเร็วอยากได้รูปภาพองค์ไหนเพิ่มเติมสามารถแจ้งน้องได้สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีแต่สิ่งดีๆค้าขายดีๆร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ